ป่วยง่ายเป็นโรคเพราะจุลินทรีย์ในระบบทางเดินอาหารไม่สมดุลจริงหรือไม่ เอินเวย์มีคำตอบค่ะ จุลินทรีย์ประกอบไปด้วยแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา ปรสิต โดยอยู่แบบพึ่งพาอาศัยกัน บางชนิดมีส่วนช่วยป้องกันโรค กระตุ้นกระบวนการเผาผลาญ การย่อยอาหาร และการขับถ่าย บางชนิดช่วยสร้างสารที่จำเป็นต่อร่างกาย เสริมระบบภูมิคุ้มกัน ขณะเดียวกันความผิดปกติของร่างกาย บางครั้งอาจเกิดจากการที่จุลินทรีย์ขาดสมดุลค่ะ และด้วยความหลากหลายของจุลินทรีย์และจำนวนที่แตกต่างกัน จึงมีบทบาทสำคัญที่แตกต่างกัน โดยจุลินทรีย์จะถูกแบ่งเป็น2กลุ่มดังนี้ค่ะ 1. จุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายหรือก่อโรคทำให้เกิดโรคได้ด้วยการสร้างสารพิษภายในร่างกาย ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรค เช่น เฮลิโคแบคเตอร์ไพโลไลซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคในกระเพาะอาหาร เพิ่มความเสี่ยงโรคแผลในกระเพาะอาหารแบคทีเรียในลำไส้ก็มีความเกี่ยวข้องกับการเกิดเซลล์ร้ายในลำไส้ใหญ่ ลำไส้อักเสบเรื้อรัง รวมถึงการส่งผลให้เกิดภาวะอ้วน โรคหัวใจ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์และโรคตับค่ะ 2. จุลินทรีย์กลุ่มส่งเสริมสุขภาพ ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ร่างกายต้องการค่ะ เช่นแลคโตบาซิลัสช่วยยับยั้งและป้องกันไม่ให้แบคทีเรียก่อโรคเจริญเติบโต และแบคทีเรียที่ช่วยสังเคราะห์สารอาหารให้ร่างกาย เป็นเกราะป้องกันเชื้อโรค กระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยในการย่อยอาหารหรือการดูดซึมสารอาหารค่ะ สัญญาณที่จะเตือนว่าคุณกำลังประสบปัญหาเสียสมดุลจุลินทรีย์ในระบบทางเดินอาหารมีอาการระบบทางเดินอาหารผิดปกติ หรือลำไส้แปรปรวน เช่นท้องอืด ท้องเฟ้อ คลื่นไส้อาเจียน ท้องเสียหรือท้องผูก มีปัญหาไมเกรนหรือนอนไม่หลับ เป็นสิวอักเสบ ผู้ที่มีปัญหาผื่นแพ้ เป็นๆหายหาย เป็นโรคหอบหืด มีระบบการเผาผลาญไม่ดี มีความเสี่ยงเป็นโรควิตกกังวล โรคซึมเศร้า โรคอ้วน โรคเบาหวานชนิดที่2 และโรคอัลไซเมอร์ มีกลิ่นปากภาวะแพ้คาร์โบไฮเดรต เหนื่อยล้าหมดแรง คัดจมูก ถ้ามีอาการข้างต้นอย่างน้อย 5 ข้อหรือมากกว่า อาจมีภาวะความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในร่างกายค่ะ การขับสารพิษและของเสียออกจากลำไส้ตามหลักทฤษฎีของการแพทย์จีน จึงมีบทบาทสำคัญในการปรับความสมดุลของลำไส้ ปรับการทำงานของระบบการขับถ่ายเมื่อระบบทางเดินอาหารและระบบขับถ่ายทำงานได้ดี จะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การแพทย์จีนสมัยใหม่ เน้นการดูแลรักษาการขับถ่ายจากต้นเหตุ ช่วยแก้ปัญหาท้องผูกจากต้นเหตุ ดีท็อกซ์ลำไส้ ขับสารพิษและของเสียออกจากลำไส้ให้หมดสิ้น โดยไม่ต้องพึ่งยาระบาย ดูแลการขับถ่ายให้เป็นปกติ เคลียร์ขยะของร่างกายให้หมดสิ้นในทุกเช้า ช่วยให้ระบบเลือด ระบบภูมิคุ้มกัน และสุขภาพอื่นๆดีขึ้นได้ค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399